ตอนนี้เราอยู่กันร้านในเหมืองแอดปทุมนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารมิชลินสตาร์1ดาว ไป เข้ามา แล้วก็ร้านนี้นะคะ ขายอาหารใต้ ไป นี่ดูป้าย อุ้ยตายแล้วเจอเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ ที่จริงต้นตำรับเขาอยู่ พังงาเขาหลัก ที่จริงตรงนี้ผมจะทำเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่พอดีไปทานที่ร้านเขา อร่อย ก็เลยอยากเอานำความอร่อยมาที่ปทุม ก็เลยเป็นร้านอาหารใต้ คือรสชาติผมว่ากลางๆ ไม่เผ็ดมากไม่เค็มมากครับ ครับ
แล้วก็ได้รางวัล
มิชลินเขาเปิดมา8 ปีได้มิชลิน7 ปีซ้อนครับ ครับ
ยอดโอเคมีอะไรอยากจะฝากไหม
ก็ฝากร้านด้วยครับ ทุกท่านที่อยู่ปทุม แวะมาได้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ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 
ที่ร้านเขาจะมีทั้งโซนที่เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็เป็น outdoor outdoor ก็จะเป็นริม วิวริมแม่น้ำ วันนี้เรานั่งกันตรง outdoor ค่ะ เนื่องจากว่าบุคลากรเราเยอะ
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you.
ลุย